สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับ L5018SP นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SP โฉมปัจจุบันนะครับ รถปี 64 นะครับ ใช้งานน้อยรถสภาพเดิมๆนะครับสีเดิมเลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับไม่ซีไม่จางนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ นะครับพวกรอยนะครับตัดท่อนหัวน้องหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับพวก mark ติดคานใบดันนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ คานเป็นสีเดิมนะครับ คันหน้าก็ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลไม่เคยเปลี่ยนลูกหมากนะครับเนี่ยพวก mark นะครับตามหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ปากใบดันสีเดิมนะครับเนี่ยรอยถลอกไม่เยอะนะครับ ปากใบดันก็ไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่นะครับ ยางนะครับอันนี้เป็นยางติดรถกระทะล้อเดิมๆสีเดิมนะครับยางหลังก็เหลือๆเลยนะครับใหม่ๆเป็นยางดันลอปติดรถใหม่มานะครับกระทะล้อสีเดิม พวกเบาะนะครับเป็นเบาะเดิมนะครับซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แผ่นเหล็กด้านท้ายรอยถลอกน้อยนะครับ มีบ้างนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับแต่ไม่มีอะไรรถไม่มีผุนะครับ พวกสติกเกอร์ต่างๆเป็นของเดิมติดรถมาเลยนะครับ ยังอยู่ครบนะครับไม่ซีไม่จางไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตก ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ เนี่ยพวกกาวนะครับสีล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยพวกเนี้ยยังไม่เคยแกะนะครับ เป็นกาวโรงงานเลย ด้านท้ายเดิมๆนะครับด้านท้ายยังไม่เคยแกะนะครับโครงหลังคาไม่มีผุนะครับ ยางก็สวยๆเลย คันนี้รถยังถือว่ายังสภาพใหม่อยู่เลยนะฮะสีสันอะไรสวยงามเลยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยสีเดิมๆทั้งหมดนะครับ การเบรกอะไรพวกเนี้ยเดิมๆนะครับเครื่องก็เดิมๆมาร์คเมิร์กอะไรอยู่ครบนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดทีนึงพวกแป๊บไฮดรอลิกนะครับรอยถลอกของคานด้านล่างนะครับ น้อยนะครับ รถสวยเลยคันนี้ ด้านนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลไม่เคยเปลี่ยนลูกหมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไง น้ำปกตินะครับ ไม่มีฟองนะครับน้ำไม่ดันเครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ สภาพเครื่องยนต์ปั๊มน้ำไม่เคยแกะนะครับพวกหัวฉีดเดิมหมดนะฮะไม่เคยปรับไม่เคยขันนะครับ ห้องเครื่องถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ยพวกถาดรองแบตเตอรี่ไม่มีผุนะครับ สติกเกอร์ติดพวกแผงหม้อน้ำอะไรพวกนี้ ยังอยู่ครบเดิมๆนะครับ ฝาครอบวาล์วเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเลยสวยนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับเครื่องแห้งๆ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับเครื่องดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับน้ำหนักปกติไม่หนักนะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับปกติเลย ระบบเกียร์ shuttle หน้า8หลัง8นะครับ ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายปกติไม่หอน รถ2ปีนะครับ สภาพเดิมๆ รถไล่ทุกเกียร์นะครับ1 2 3 4นะครับ แต่รถมันพื้นฐานดีนะครับก็ มันไม่จุกจิกนะครับ รถมันไม่ได้แบบเก่าใช้งานมาหนักๆนะครับ คันนี้รถปี64นะครับไมล์ 1,000 ชั่วโมงนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผันพรวนช้างนะครับราคา 519,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อม เดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ เรื่องของการจัดส่งถ้าไม่ไกลก็ส่งให้ฟรีนะครับถ้าเกิดไกลๆก็โทรมาคุยได้นะครับ เผื่อตรงไหนช่วยกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับอาจจะไม่ต้องออกส่วนต่างเพิ่มนะครับ ถ้าสนใจเบอร์โทรนะครับ 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณมากครับ